บทที่ห้าสิบแปดถ้าเจ้าไม่อยากให้ข้ากอดเจ้าข้าจะอุ้มเจ้า เจียงหมานไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไปเนื่องจากเธอเป็นคนอื่นเธอจึงไม่มีความเกลียดชังต่อซ่งหยาน ไม่มีปัญหาระหว่างพวกเขาปัญหาคือกูติงเหอเป็นเพราะเขาจัดการกับความสัมพันธ์กับซ่งหยานได้ไม่ดีนัก ดังนั้นแม้ว่าเธอจะพูดอย่างชัดเจน แต่เจียงหมานก็จะไม่ดูถูกซ่งหยานแบบไม่ได้ตั้งใจใช้คำดูหมิ่นแบบนายหญิงแล้วแนบไปกับซ่งหยาน ซ่งหยานตกตะลึงตอนนี้เธอยืนอยู่และเจียงหมานอยู่ในรถเข็น แน่นอนว่าคนที่ควรจะละอายใจเพราะแม่ของเธอก่อปัญหาควรจะเป็นเจียงหมาน แต่ผลก็คือเมื่อทั้งสองเผชิญหน้ากันคนที่รู้สึกละอายใจและโกรธกลับเป็นตัวเธอเอง ซ่งหยานเม้มริมฝีปากแน่นแล้วจ้องมองที่เจียงหมานสักครู่ ซ่งหยานทำไมคุณถึงมาที่นี่ เสียงของกู่ติงเหอดังมาจากด้านหลัง ซ่งหยานก็หันกลับมาและพบกับการจ้องมองอันเฉียบคมของเขา นิมิตของเธอเต็มไปด้วยคำเตือนซ่งหยานรู้สึกเปรี้ยวและรู้สึกเบื่อหน่ายในทันใด เจียงหมานพูดถูกเธอมีคุณสมบัติอะไรที่จะเตือนเจียงหมาน พวกเขาเป็นคู่รักกันจริงๆเธอเป็นเพียงเพื่อนในครอบครัวที่ไม่มีสถานะเป็นคู่มั่นด้วยซ้ำ ซ่งหยานฝืนยิ้มแล้วพูดว่า ฉันจะไปหาคุณที่สถานที่ก่อสร้างฉันได้ยินมาว่าเจียงหมานได้รับบาดเจ็บ ฉันจึงมาดู ตราบใดที่เธอมีฉันดูแลคุณก็สามารถกลับไปได้ ซ่งหยานมองไปที่เจียงหมานและยิ้มให้เธอ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดูแลตัวเองดีๆนะ ฉันจะกลับไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เมื่อฉันมีเวลา ขอบคุณนะพี่ซ่งหยาน กู่ติงเหอคลายเกลียวน้ำแล้วยื่นให้เจียงหมาน มันค่อนข้างเย็นคุณดื่มช้าๆ อืม รอยยิ้มบนใบหน้าของซ่งหยานแทบจะรักษาไว้ไม่ได้ ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่รอยยิ้มของเธอจะหายไปเธอก็หันหลังและจากไป ในเวลาเดียวกันประตูห้องให้คำปรึกษาของแพทย์ก็เปิดจากด้านใน มีสายเรียกเข้าจากลำโพง หมายเลขศูนย์สองสามเจียงหมาน เมื่อซ่งหยานเข้าไปในลิฟต์เธอก็อดไม่ได้ที่จะหันศีรษะและมองดู เมื่อเห็นกู่ติงเหอก็ก้มลงและยกเจียงหมานขึ้นจากรถเข็น ดวงตาของเขาอ่อนโยนและมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา แขนของเจียงหมานโอบรอบคอของเขาอย่างเป็นธรรมชาติและแสดงความรักและยิ้มอย่างมีความสุข ซ่งหยานมองออกไปและก้าวเข้าไปในลิฟต์ด้วยหัวใจของเธอที่เต้นแรง การมองเห็นรอบข้างของเจียงหมานทำให้ซ่งหยานจากไปและรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอก็จางหายไปทันที เอาล่ะเธอไปแล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรอีกต่อไปแค่วางฉันลง สีชมพูอ่อนๆบนใบหน้าของเขาจางลงทันทีกู่ติงเหอก้มหัวลงและสบตากับเจียงหมานและบ่นว่า นี่คุณกำลังแสดงอยู่หรือ ความเยาะเย้ยความเย็นชาปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา เจียงหมานแต่ฉันเต็มใจช่วยคุณจริงๆเมื่อพูดถึงการทำให้ผู้คนโกรธจนตายโดยไม่ต้องจ่ายเงินทั้งชีวิต กู่ติงเหอได้เรียนรู้มากมายจากความสามารถของเจียงหมาน เขาวางเธอกลับบนรถเข็น ใช่ ฉันหวังว่าคุณจะร่วมมือกับฉันเพื่อทำให้ซ่งหยานยอมแพ้ และปล่อยให้เธอกลับไปอธิบายให้ปู่ของฉันฟังเพื่อที่ฉันจะได้ไม่ต้องกังวล แต่คุณไม่จำเป็นต้องบอกฉันว่าแสดงเพราะไม่มีซ่งหยานจ้องมองฉันที่สถานที่นี้แล้ว เธอถูกขัดขวางโดยคำพูดของกูติงเหอและเธอก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรโชคดีที่เขาไม่พูดอะไรอีก ผลักเธอเข้าไปในห้องให้คำปรึกษาแพทย์มองดูเท้าและวินิจฉัยว่า ไม่มีกระดูกได้รับบาดเจ็บไม่จำเป็นต้องเข้ารักษาโรงพยาบาล แต่ต้องพักผ่อนทางที่ดีไม่ควรลงไปที่พื้นภายในหนึ่งสัปดาห์ เธอใช้ยาต้านการอักเสบยาภายในและภายนอกวันละสามครั้งเช้าเที่ยงและเย็น หากปวดมากสามารถพ่นได้ชั่วคราวเล็กน้อย หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็ส่งคำสั่งแพทย์ให้กูติงเหอ ไปจ่ายค่ายา หลังจากนั้นแพทย์ก็กดกริ่งเรียกทันทีแต่กูติงเหอไม่ได้ออกไปทันที แต่ถามข้อควรระวังเพิ่มเติมและรู้ว่าเธอสามารถแช่น้ำและอาบน้ำได้หรือไม่ ทางที่ดีควรประคบน้ำแข็งก่อนที่อาการบวมจะลดลงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และใช้ความร้อนอย่างเหมาะสมหลังจากอาการบวมลดลง หลังจากดูแลรายละเอียดทั้งหมดแล้ว กูติงเหอผลักเจียงหมานออกไปภายใต้สายตาที่ไม่พอใจของผู้ป่วยที่รอไม่กี่นาทีหลังจากเข้ามาถ้าไม่ใช่เพราะใบหน้าที่เย็นชาและรัศมีที่แข็งแกร่งของกูติงเหอเธออาจรู้สึกว่าครอบครัวของผู้ป่วยคงจะเริ่มดุเขา เธอเขินอายเล็กน้อยและจงใจหาคำพูดเพื่อมีเรื่องจะพูด แสดงรายการให้ฉันดูหน่อย กูติงเหอยื่นใบรายการให้เธอแต่ยังคงไม่พูดอะไร เธอมองดูและพบว่ากล่องยาแก้อักเสบและสเปรย์ระงับปวดมีราคาไม่ถึงร้อยหยวน นอกจากนี้ยังมีพลาสเตอร์ซึ่งต้องพันด้วยผ้าพันแผลข้ามคืนก่อนเข้านอน ตัวนี้แพงกว่าราคาสามร้อยกว่าๆใบหน้าของเธอแข็งกระด้าง เราแค่ซื้อพลาสเตอร์นี้แล้วไปที่ร้านขายยาเพื่อรับสเปรย์และยาแก้อักเสบ กูติงเหอมองลงไปแล้วพูดว่า ทำไม เธอพึมพำด้วยเสียงแผ่วเบา ร้านขายยาถูกกว่าฉันเคยซื้อยาแก้อักเสบและสเปรย์เหล่านี้มาก่อนมันไม่แพงมาก แล้วยังไง ฉันจะประหยัดเงินได้อย่างน้อยสิบหรือยี่สิบหยวน เขาถอนหายใจอย่างหนัก แต่ค่าเสียเวลาไปร้านขายยา ฉันไม่ใช่คนที่หาเงินได้หลายหมื่นต่อนาทีฉันแค่ไปร้านขายยาทำไมไม่ประหยัดเงินหลายสิบหยวนล่ะ กูติงเหอไม่สามารถตอบได้เขาทำเงินได้หลายร้อยล้านทุกๆนาทีแต่เจียงหมานทำไม่ได้อย่างแน่นอน ขออภัยกรุณารอสักครู่ จู่ๆเจียงหมานก็ตะโกนอย่างตื่นเต้นและตบมือผลักรถเข็น เร็วเข้าขึ้นลิฟต์ มีหลายคนยืนอยู่ในลิฟต์และอีกฝ่ายกำลังรอให้พวกเขาเข้าไป กู่ติงเหอไม่มีเวลาคิดมากเขาผลักเธอเข้าไปในลิฟต์แล้วลงไปที่ชั้นหนึ่งเพื่อจ่ายค่ายา เขาไม่ได้กินยาแยกกันอย่างที่เจียงหมานพูด หากโรงพยาบาลสั่งยาและคุณรับประทานยาพร้อมกับใบเสร็จรับเงิน ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรับประทานยาตัวหนึ่งโดยไม่ใช้ยาตัวอื่น เจียงหมานถือถุงยาไว้ในอ้อมแขนของเธอด้วยท่าทีกังวล เงินยี่สิบหยวนใช้สำหรับซื้อของชำเราทั้งคู่กินข้าวได้สองมื้อ หัวใจของกู่ติงเหอขยับเล็กน้อยและเขามองลงไปที่ศีรษะที่ต่ำกว่าของเจียงหมาน เขายื่นมือออกอย่างอธิบายไม่ได้แล้วลูบหัวเธอเบาๆการรักษาขาของคุณไม่คุ้มไปกว่าการประหยัดเงินค่าอาหารสองมื้อหรือ การสัมผัสจากด้านบนของศีรษะทำให้เจียงหมานตัวแข็งทื่อ กู่ติงเหอสังเกตเห็นว่าจู่ๆเธอก็ตัวแข็งทื่อและมีความอบอุ่นบนฝ่ามือของเขาซึ่งมาจากผมนุ่มๆของเธอ เขาหยุดมือทันทีและกระแอมในลำคออย่างไม่สบายใจ มีอะไรอีกไหมที่คุณอยากจะซื้อ ไม่มีแล้ว โอเคกลับบ้านกัน เจียงหมานพยักหน้าไม่อยากรู้สึกแย่กับเงินยี่สิบหยวนที่เขาเก็บไม่ได้ หลังจากผลักรถเข็นไปยังสถานที่ยืมเพื่อส่งคืน กู่ติงเหอก็ก้มลงและกำลังจะไปรับเธออีกครั้ง เจียงหมานรู้สึกอยู่เสมอว่าการอุ้มของเจ้าชายนั้นคลุมเครือเกินไปและพูดว่า คุณช่วยประคองฉันด้วยการเดินได้ไหม ฉันจะเดินด้วยตัวฉันเอง คุณจะใส่รองเท้าส้นสูงและกระโดดด้วยขาเดียวงั้นหรือ กู่ติงเหอสังเกตเห็นการหลบเลี่ยงในดวงตาของเธอและทันใดนั้นก็ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่าง เขาหันกลับมาและนั่งยองๆเมื่อหันกลับไปเขาก็สบตากับเจียงหมานแล้วพูดว่า ฉันจะอุ้มคุณ เจียงหมานเม้มริมฝีปากของเธอและคิดอยู่พักหนึ่ง การประคองย่อมดีกว่าการอุ้มจริงๆแต่การปฏิเสธอีกครั้งดูเหมือนจะเป็นการเสแสร้งเกินไป เธอเอื้อมมือไปวางบนไหล่ของเขาหันหลังกลับพยายามอย่าให้ลมหายใจของเธอโดนแก้มหรือคอของเขา ขณะที่เขาลุกขึ้นยืน ผลที่ตามมาของการไร้น้ำหนักก็คือการสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดระหว่างร่างทั้งสอง หลังของกู่ติงเหอก็แข็งทื่อเช่นกัน เจียงหมานตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างและลืมตาขึ้นทันที บทที่ห้าสิบเก้ากู่ติงเหอคุณทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย เจียงหมานเอนตัวไปข้างหลังอย่างกระทันหันยืดเอวของเธอให้ตรง และพยายามให้ร่างกายส่วนบนของเธออยู่ห่างจากหลังของเขา เธอยังวางถุงพลาสติกไว้ในมือบนหลังของเขาทันทีเพื่อแยกการสัมผัสทางกายภาพของพวกเขา การเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันของเจียงหมานเกือบจะทำให้กู่ติงเหอเซ เธอเองก็ตกใจและล้มลงไปบนหลังของเขาขวดยาทำร้ายหลังของกู่ติงเหอทันที เขาดุด้วยน้ำเสียงเย็นชาเจียงหมาน ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ อย่าแกว่งไปมาคุณจะสูญเสียจุดศูนย์ถ่วง โอเคฉันรู้แล้ว เธอรู้สึกเขินอายมากแอบโล่งใจและพยายามยกหน้าอกขึ้นเล็กน้อย กู่ติงเหอไม่ใช่เครื่องจักร ดังนั้นเขาจึงรู้สึกถึงการสัมผัสที่หลังของเขาโดยธรรมชาติ นอกจากนี้เขายังรู้ด้วยว่าปฏิกิริยากระทันหันของเจียงหมานในตอนนี้ คือการหลีกเลี่ยงบางสิ่งบางอย่างแต่มีคำบางคำที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจน เธอตัวสั่นแบบนั้นและมันก็อันตรายสำหรับทั้งคู่จริงๆ กู่ติงเหอพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงชิ้นส่วนพิเศษของเธอและโอบแขนของเขาไว้รอบต้นขาของเธอโดยไม่สัมผัสก้นของเธอ วิธีการอุ้มแบบนี้จะทดสอบความแข็งแรงของแขนของเขามากยิ่งขึ้น แต่เมื่อวางจุดศูนย์ถ่วงไว้ที่หลังส่วนล่างหลังก็จะกระชับขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หูของกู่ติงเหอแดงไปแล้วเมื่อเขาอุ้มเจียงหมานจากบริเวณที่เก็บรถเข็นไปที่ประตูโรงพยาบาล หัวใจของเจียงหมานเต้นเร็วมากจนเธอไม่กล้าดูโปรไฟล์ของเขาด้วยซ้ำ เธอทำได้เพียงวางมือบนไหล่ของเขาและพยายามรักษาจุดศูนย์ถ่วงของเธอไว้ ตอนนี้เธอเสียใจแล้วเธออาจจะปล่อยให้กู่ติงเหอพาเธอไปก็ได้ อย่างน้อยเขาก็รักษามือของสุภาพบุรุษอยู่เสมอ และบริเวณที่สัมผัสกันระหว่างร่างกายของพวกเขาก็ไม่ได้อึดอัดเหมือนตอนนี้ เจียงหมานเจียงหมานสมองของคุณอยู่ที่ไหน โชคดีที่รถจอดอยู่ในที่จอดรถสาธารณะด้านนอกบันไดหน้าประตู กู่ติงเหอเดินลงบันไดไปเรื่อยๆ ทั้งสองคนเหงื่อออกมากแล้วหลังจากพยายามดิ้นรนเพื่อขึ้นรถ เมื่อเขาวางเจียงหมานลงบนที่นั่งผู้โดยสาร เธอก็เห็นเหงื่อของเขาและรู้สึกเขินอายมากยิ่งขึ้น เมื่อกู่ติงเหอขึ้นรถเธอก็ยื่นกระดาษทิชชู่ให้เขาเงยหน้าขึ้นมองและเจียงหมานก็พูดว่า เช็ดหน่อยสิเหงื่อออกหมดแล้ว กู่ติงเหอเช็ดเหงื่ออย่างเงียบๆและบรรยากาศในรถก็อึดอัดมาก เจียงหมานหัวเราะแห้งๆแค่ระยะทางสั้นๆก็ทำให้คุณเหนื่อยและเหงื่อออกมากแล้วหรือ คุณกำลังจะบอกว่าฉันอ่อนแอหรือ ไม่ไม่ไม่ช่วงนี้ฉันกินมากเกินไปและน้ำหนักฉันก็ขึ้นมากด้วย เจียงหมานทำไมคุณถึงเกรงล่ะ ในใจของกู่ติงเหอนั้นเจียงหมานไม่ควรเป็นคนซุกซนขนาดนี้เธอเคยกล้าทะเลาะกับเขามาก่อน และเธอก็กล้าเผชิญหน้ากับเขาแม้ว่าเธอจะมีความไม่พอใจเพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่ตอนนี้เมื่อเธอต้องการมันเขาก็กอดเธอและอุ้มเธอไว้บนหลังของเขา เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเป็นเช่นนั้นเขาไม่ต้องการใช้คำอวดดีเพื่ออธิบายเกี่ยวกับเธอจริงๆดังนั้นเขาจึงแสดงออกมาอย่างแนบเนียน เจียงหมานหัวเราะอย่างเชื่องช้ายิ่งขึ้น ฉันไม่ได้เกรง และทำไมคุณ บางทีคุณอาจทำให้ฉันนึกถึงพ่อของฉัน กู่ติงเหอพูดไม่ออกเขามีกลิ่นเหมือนพ่อที่ไหน เจียงหมานพูดอย่างกล้าหาญว่า ตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก มีเพียงพ่อของฉันเท่านั้นที่ไปโรงพยาบาลโดยให้ขี่หลังของเขา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เจียงหมานก็คิดถึงพ่อของเธอจริงๆในความประทับใจในตัวพ่อเจียงของเธอคือเขาเป็นคนซื่อสัตย์และซื่อสัตย์ ไม่ว่าแม่เจียงจะดุด่าเขามากแค่ไหนเขาก็ยิ้มเสมอ และดูเหมือนเขาจะไม่มีอารมณ์และปฏิบัติต่อเธอและเจียงเฉียวอย่างเท่าเทียมกัน ดวงตาของเจียงหมานเปลี่ยนเป็นสีแดงและเธอก็ยิ้ม ฉันขอโทษคุณคิดว่าฉันเสแสร้งหรือเปล่า กูติงเหอมองดูเธอแสร้งทำเป็นเข้มแข็งคิดถึงสิ่งที่เขาเพิ่งคิดแล้วส่ายหัว พ่อของฉันใจดีกับฉันและน้องสาวมากตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ แม่ของฉันเป็นคนลำเอียงเธอจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เจียงโบเวนเท่านั้น ตราบใดที่พ่อของฉันอยู่ที่บ้านเขาจะพาน้องสาวและฉันไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ด้วยตัวเขาเอง เจียงโบเวนมีขนมผลไม้ให้กินและเธอและน้องสาวของเธอก็จะขอกินด้วย ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน เขาจะหยุดพักหนึ่งเดือนแล้วกลับมาใช้เวลาช่วงวันหยุดฤดูร้อนกับเรา เพราะวันเกิดน้องสาวของฉันและฉันต่างก็เป็นช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ความทรงจำเหล่านี้ล้วนมีความสุขและสวยงาม และดวงตาของเจียงหมานก็เต็มไปด้วยน้ำตาเมื่อเธอพูดแบบนี้ ดวงตาของเธอก็ค่อยๆเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่มีพ่อคนเดียวที่ดีกับฉันและน้องสาวของฉัน เขาประสบอุบัติเหตุเมื่อหกปีที่แล้วและจากไปแล้ว เจียงหมานหลั่งน้ำตาสองหยดอย่างควบคุมไม่ได้เธอลดตาลงและยกหลังมือขึ้นเพื่อเช็ดน้ำตา เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งเธอก็ยิ้มอย่างไร้ความปราณีอีกครั้ง ตอนนี้คุณปกป้องฉันแล้ว ฉันขอบคุณจริงๆที่คุณให้ความรู้สึกปลอดภัยแก่ฉันอย่างที่ฉันไม่ได้รู้สึกมานานแล้ว เมื่อเห็นกูติงเหอขมวดคิ้วเธออธิบายทันทีว่า แต่อย่าเข้าใจฉันผิด นี่เป็นเพียงการยืนยันถึงตัวละครของคุณหลังจากที่ฉันได้รู้จักกับคุณแล้ว ฉันคิดว่าคุณเป็นคนดีทีเดียวคุณไม่จุกจิกเหมือนใครๆ ถึงแม้ว่าคุณจะจู้จี้จุกจิกเกินไปในบางเรื่องแต่ฉันเข้าใจความครอบงำที่บีบบังคับได้ แต่คุณไม่ต้องกังวลว่าฉันจะคิดอย่างไรกับคุณเพียงเพราะคุณปกป้องฉันในตอนนี้ ฉันรู้ดีกว่าใครๆว่าเรากำลังแต่งงานปลอมๆ ฉันจะจัดการกับความกดดันจากการบังคับแต่งงานที่บ้านของเรา เพื่อคุณแล้วเราจะกลับไปยังที่ของเราอยู่ได้ทุกอย่างจะกลับไปสู่จุดหนึ่ง หลังจากการหย่าร้างและเราทุกคนจะเป็นเพียงคนแปลกหน้า กูติงเหอมองไปทางอื่นใบหน้าของเขาเข้มขึ้นเล็กน้อย เขาสตาร์ทรถแล้วพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องพูดถึงข้อตกลงการแต่งงาน อย่างที่บอกความใกล้ชิดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นเพียงการแสดง เพราะวันนี้คุณได้รับบาดเจ็บฉันจึงช่วยคุณ ฉันไม่มีความคิดอื่นเกี่ยวกับคุณดังนั้นคุณมั่นใจได้ เอาล่ะ ฉันโล่งใจแล้วขอบคุณนะ กู่ติงเหอรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยและมองกลับมาที่เธอ คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย เออขอโทษนะฉันลืม เจียงหมาน อือ กู่ติงเหอสบตาเธอแล้วพูดว่า ในเมื่อเราทุกคนรู้จุดยืนในใจของเรา เราก็เลิกทำตัวดื้อรั้นกันได้แล้ว ยังเหลือเวลาอีกไม่นานเราจะร่วมมือกันต่อไปได้อย่างไรถ้าเรายังดื้อรั้นขนาดนี้ โอเคฉันไม่ได้จะผิดสัญญาหรอกนะ ขอบคุณทุกครั้งและขอโทษทุกครั้งมันไม่เหมือนคุณเลย คุณเป็นคนแปลกมากคนอื่นสุภาพกับคุณแต่คุณยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่งั้นหรือ เจียงหมานยิ้มและรัดเข็มขัดนิรภัยแล้วจ้องมองเขา ขับเร็วๆสิคืนนี้จะกินอะไรกันดีล่ะฉันหิวมากแล้ว ที่บ้านมีอาหารไหม เนื่องจากเจียงหมานข้อเท้าแพลงและไม่สามารถไปตลาดเพื่อซื้อผักได้กูติงเหอจึงขับรถกลับบ้านโดยตรง เมื่อลงจากรถเขาก็พาเธอออกไปอย่างเป็นธรรมชาติและเจียงหมานก็ไม่รู้สึกอึดอัดใจเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ เขาอุ้มเธอและเธอก็ช่วยเปิดประตูและทั้งสองก็ร่วมมือกันโดยปริยาย เมื่อมาถึงโถงทางเข้าเธอก็หยิบรองเท้าแตะออกจากตู้ให้เขาแล้วโยนมันลงบนพื้น กู่ติงเหอสวมรองเท้าแตะ แล้วอุ้มเธอไปที่โซฟาเพื่อนั่งลงแล้วเขาก็กลับไปเอารองเท้าแตะมาให้เธอ เขาก้มลงและวางรองเท้าแตะไว้ที่เท้าของเธอ หลังจากที่เจียงหมานยัดเท้าซ้ายเข้าไปแล้วเขาก็พูดว่า รอสักครู่นะ เธอรู้สึกงุนงงแต่กู่ติงเหอหยิบรองเท้าแตะอีกข้างขึ้นมา แล้วค่อยๆยกขาขวาของเธอขึ้นจากเข่าและค่อยๆวางส้นเท้าของเธอบนรองเท้าแตะ เท้าของคุณบวมและคุณไม่สามารถใส่มันได้อย่าบังคับมัน โอ้ขอบคุณนะ อืม ความกตัญญูที่มาถึงริมฝีปากของเขาถูกเจียงหมานกลืนกินกลับเธอยิ้มและพูดว่า ฉันจะไปทำอาหารหลังจากพักสักหน่อย คุณ โทรศัพท์มือถือดังขึ้นอย่างกระทันหันขัดจังหวะคำพูดของกู่ติงเหอ เขาหยิบมันออกมาแล้วดูสายและใบหน้าของเขาก็เย็นชาทันที บทที่หกสิบ เจียงหมานทำให้กู่ติงเหอเขินอาย กู่ติงเหอไม่รับสายทันทีแต่พูดกับเจียงหมานว่า รอสักครู่ฉันจะรับสายก่อนโปรดอย่าขยับระวังจะล้ม เอาหน้าฉันไม่ใช่เด็กแล้ว ขณะที่เขาเดินไปที่ระเบียงเขาก็มองกลับไปที่เจียงหมาน เมื่อเขารับโทรศัพท์เขาก็หันกลับมาและปิดประตูของระเบียง สวัสดีครับคุณปู่ เจียงหมานไม่ได้ยินคำพูดที่เหลือ เธอหายใจออกอย่างหนักจ้องไปที่แผ่นหลังของเขาและตบแก้มอันร้อนแรงของเธอ จะขจัดความรู้สึกคับแคบและละเอียดอ่อนในใจของเธอออกไปได้ง่ายขนาดนี้ได้อย่างไร เธอรู้สึกว่าเธอจะไม่ตกหลุมรักใครสักคนง่ายๆแต่การเต้นของหัวใจอย่างรวดเร็วและการสั่นเทาที่รู้สึกกับเขา ความรู้สึกในวันนี้นั้นไม่ใช่ของปลอมและไม่สามารถถูกหลอกได้ เธอต้องการใครสักคนที่จะคุยด้วยเพื่อดึงเธอออกจากอารมณ์ประหลาดนี้ เจียงหมานหยิบโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋าถือ และส่งข้อความวีแชทไปยังเฉินถงเพื่อนสนิทของเธอ กูติงเหอคุยโทรศัพท์อยู่ข้างนอกและเจียงหมานขี้เกียจเกินกว่าจะพิมพ์ เธอกดปุ่มเสียงแล้วกระซิบเบาว่า สวัสดีถงถงพรุ่งนี้บ่ายคุณว่างไหมฉันอยากจะไปหาคุณ เฉินถงตอบว่า ทำไมวันนี้คุณมีเวลาถามหาฉันโอเคทันเวลาพอดีฉันยังมีบางอย่างจะบอกคุณเกี่ยวกับซุนเทียนหงเจ้าสาระเลวนั่นด้วย โอเคฉันจะไปที่สตูดิโอเพื่อพบคุณตอนบ่ายสามโมงพรุ่งนี้นะ ตกลงตกลง ขณะที่เจียงหมานพึมพำทางโทรศัพท์ประตูระเบียงก็เปิดออก ทันใดนั้นกู่ติงเหอก็ได้ยินเสียงคลุมเครือเช่นนี้และมองไปที่เธอโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเจียงหมาน เขาก็มองออกไปรู้สึกสงสัยในใจเป็นไปได้ไหมที่เจียงหมานจะมีแฟนแล้ว เธอถึงต่อสู้อย่างหนักเพื่อต่อต้านการบังคับแต่งงานของแม่เจียง นอกจากอยากจะต่อต้านแล้วอาจเป็นไปได้ว่าเพราะเธอมีแฟนหรือเปล่า เจียงหมานไม่รู้ว่ากู่ติงเหอเคยจินตนาการถึงละครเรื่องใหญ่มาแล้วและเตือนเขาว่า ติงเหอคุณไม่หิวหรือ เขาเดินเข้าไปในห้องครัวและมองไปที่ตู้เย็น มีของเหลือสำเร็จรูปคุณสามารถอุ่นและรับประทานได้โดยตรงเขาปิดตู้เย็นแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรเราจะสั่งกลับบ้าน อาหารนำกลับบ้านนั้นมันเยิ้มและไม่ได้ถูกสุขอนามัยเสมอไป พวกเขาทั้งสองเคยทะเลาะกันมาก่อน เพราะปัญหาเรื่องซื้อกลับบ้านคนคนนี้ลืมมันเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร กู่ติงเหอก้มศีรษะลงและกำลังจะโทรหาโรงแรม ฉันจะสั่งจากร้านคุณภาพสูง เขาเกือบจะปล่อยให้มันหลุดมือไปเมื่อสั่งอาหารกลับบ้าน และโดยธรรมชาติแล้วเชฟของโรงแรมระดับห้าดาวจะปรุงเองและส่งให้ เป็นไปได้อย่างไรที่จะสั่งอาหารกลับบ้านธรรมดาธรรมดาแต่เจียงหมานไม่รู้จักเซียวจิ๋วจิ๋วในใจและพูดทันที อะไรคือระดับไฮเอนหรือไม่อยากคิดว่าสิ่งที่ฉันพูดครั้งล่าสุดเป็นเพียงการหลอกคุณ ฉันมีประสบการณ์ในการสั่งอาหารกลับบ้านมากกว่าคุณและชุมชนนี้ไม่มีอะไรพิเศษร้านอาหารหรู เธอวางมือบนโซฟาและเตรียมลุกขึ้นยืน คุณเอาผักออกจากตู้เย็นแล้วหยิบไข่มาสองฟองฉันจะทำบะหมี่เอง ลืมมันซะอย่าขยับฉันจะปรุงให้เอง คุณทำได้หรือ เจียงหมานอดไม่ได้ที่จะเตือนเขาว่า ก่อนหน้านี้คุณเกือบจะระเบิดครัวแล้วคุณล้างจานไม่เก่งด้วยซ้ำ กูติงเหออดไม่ได้ที่จะเชิดหน้าขึ้นเมื่อคิดถึงประสบการณ์การล้างจานครั้งแรก และเขาก็ไม่สามารถซ่อนความภาคภูมิใจในน้ำเสียงของเขาได้ แล้วตอนนี้ฉันล้างจานไม่ค่อยเก่งหรือมีอะไรที่ฉันเรียนรู้ไม่ได้บ้างไหม รอแป๊บ เจียงหมานคิดว่าเขากำลังรอให้เธอทำบะหมี่ให้กินแต่ผลก็คือเขาเดินมาที่ครัวโดยตรง เขาย้ายเก้าอี้ในห้องอาหารไปที่ห้องครัว แล้วเดินออกไปอีกครั้งโดยไม่พูดอะไรเขาก้มลงแล้วอุ้มเธอขึ้นมา ความรู้สึกไร้น้ำหนักอย่างฉับพลันทำให้เจียงหมานพันแขนของเธอไว้รอบคอของเขาทันที และโชคดีที่ครั้งนี้เธอระงับเสียงอุทานของเธอไว้ได้ เธอโต้ตอบและถูกกู่ติงเหอมารับอีกครั้งและถามว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ ฉันจะจัดการเองคุณแค่สั่งมา ปรุงบะหมี่ตามคำแนะนำ แต่เมื่อคิดถึงปฏิบัติการระเบิดครัวครั้งก่อนของกู่ติงเหอเหมือนเสือเจียงหมานก็หัวเราะทันที เอาล่ะฉันจะเป็นผู้บัญชาการของคุณแต่ให้ฉันอธิบายให้ชัดเจนก่อนว่าคุณไม่สามารถใจร้อนและอารมณ์เสียได้ ฉันเป็นคนแบบนั้นหรือ ก็คุณคิดอย่างนั้น เป็นเพราะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่ใช่หรือ เรามีอคติต่อกันมากเกินไปเลยคุยกันเป็นธรรมดาอย่าพูดถึงฉันเลยทัศนคติของคุณที่มีต่อฉันไม่ค่อยดีนัก นอกจากนี้ตอนนี้คุณอดทนแล้ว ฉันจะไร้ความสามารถถึงขนาดทำบะหมี่ให้คนไข้แล้วยังอารมณ์เสียได้อย่างไร ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันกู่ติงเหอก็อุ้มเธอไปที่ห้องครัว เมื่อเขาก้มลงและวางเธอลงบนเก้าอี้ เขาก็ขยับตัวเบาๆและระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ให้เท้าของเธอสัมผัสเก้าอี้หรือผนังห้องครัว เจียงหมานต้องยอมรับว่าผู้ชายคนนี้ค่อนข้างใส่ใจและเขาไม่จุกจิกจนเกินไป คุณเอาไข่และผักออกมาก่อน จากนั้นใส่น้ำมันลงในกระทะตั้งไฟให้ร้อนแล้วทอดไข่ หลังจากพูดอย่างนั้นเจียงหมานก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า คุณทำไข่เจียวได้ไหม ฉันไม่เคยทอดมาก่อนแต่เคยเห็นคุณทำมันค่อนข้างง่าย ลืมไปซะอย่าทอดไข่เพียงแค่ตอกไข่ใส่ชาม โรยเกลือเล็กน้อยใช้ตะเกียบคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วจึงทอดไข่ เจียงหมานกลั้นยิ้มแล้วอธิบายว่าการแย่งชิงง่ายที่สุดไข่เกรงว่าคุณจะรีบทอดไข่แล้วเผาหม้ออีก กู่ติงเหอค่อนข้างไม่พอใจกับคำพูดเหล่านี้ แต่ประสบการณ์ที่เกือบจะระเบิดครัวครั้งสุดท้ายส่งผลต่อความมั่นใจของเขาอย่างมาก เขาหยิบชามออกจากตู้แล้วเคาะมันไปที่ขอบชามอย่างงดงาม เขาพยายามแสดงกลอุบายตีไข่ด้วยมือเป็นผลให้ไข่แตกทันที ทำให้ของเหลวไข่ในมือของเขาแตกและกระเซ็นบางส่วนลงบนใบหน้าของเขา กู่ติงเหอค้างอยู่ครู่หนึ่ง เขาก้มศีรษะลงแล้วมองดูของเหลวที่เป็นไข่ในมือและของเหลวมันเยิ้มบนพื้น เขาขมวดคิ้วอย่างหนัก เจียงหมานก็พูดไม่ออกเช่นกันเธอไม่คาดคิดว่ากู่ติงเหอจะไม่สามารถตอกไข่ได้ เขาดูเคร่งขรึมหันกลับมาล้างมือแล้วเดินออกไป เจียงหมานรีบคว้าเขาไว้ คุณจะไปไหน เอาไม้ถูพื้นมา คุณไม่สามารถถูโดยตรงได้ของเหลวจากไข่จะกระจายอยู่บนพื้นซึ่งจะทำให้จัดการได้ยากขึ้นในภายหลัง เธอชี้ไปที่กระดาษในครัวที่แขวนอยู่ใต้ตู้ รีบดึงกระดาษสองสามแผ่นออกมาเร็วๆหยิบกระดาษที่เหลือในครัวแล้วเช็ดออก กระดาษในครัวเช็ดและดูดซับน้ำได้ง่ายกว่า เจียงหมานพูดพล่ามเพื่อสอนวิธีจัดการกับฉากสไลด์ขนาดใหญ่ แม้ว่าใบหน้าของกู่ติงเหอจะดูไม่ค่อยดีนักแต่เขาก็ยังนั่งยองๆและเช็ดมัน หลังจากทำความสะอาดอย่างละเอียดแล้ว เขาก็โยนกระดาษทิชชู่ในมือลงในถังขยะและพูดอย่างรุนแรงว่า มือของฉันลื่น เอาล่ะไม่เป็นไรถ้าฉันนั่งลงเอาไข่กับชามมาให้ฉันแล้วฉันจะตีไข่ให้ คุณควรล้างผักก่อนเกรงว่าน้ำจะเดือดในสักครู่ กู่ติงเหอรู้ว่าเธอกำลังจะออกมาจากการล้อม และไม่แซงทำเป็นว่าเป็นราชาที่มีปากแข็งอีกต่อไป เขาหันกลับมาแล้วหยิบไข่อีกสองฟองออกมาแล้วยื่นชามและตะเกียบให้เธอ เจียงหมานกำลังตีไข่และมองดูเขาเลือกผัก กู่ติงเหอยังคงจมอยู่ในความอับอายที่เพิ่งเสียหน้า เขาจึงเสียสมาธิในการเลือกผักเขาพยายามอย่างหนักที่จะจำให้ได้ว่าตอนนี้เจียงหมานไม่ชอบใจเขาหรือไม่ เขาหยิบใบไม้ผิดใบแล้วโยนใบไม้สีเขียวลงในถังขยะเหลือใบไม้สีเหลืองเหี่ยวๆไว้ในตะกร้าข้างๆเขา เจียงหมานเห็นสิ่งนี้ด้วยอารมณ์ที่หลากหลายเธอวางไข่ที่ตีแล้วคว้าข้อมือของเขา เมื่อกู่ติงเหอมองดูที่เธอชี้ไปที่ผักสีเขียวสองสามใบในมือของเขาแล้วยิ้มอย่างประจบประแจง คุณลุงคุณทำอะไร กู่ติงเหอกลับมามีสติอีกครั้งมองดูผักที่เขาทิ้งไปและใบกะหล่ำปลีสีเหลืองในตะกร้าดูเขินอายและพูดว่า มือของฉันลื่น เจียงหมานระเบิดหัวเราะออกมา จู่ๆฉันจำสิ่งที่คุณพูดกับฉันเมื่อพบคุณครั้งแรกได้ คำว่าอะไร พูดมาสิคุณจะไม่โกหก เจียงหมานยิ้มอย่างหนักจนดวงตาของเธอขดตัว มือของคุณอ่อนโยนมากทำไมมันถึงลื่นตลอดเวลาล่ะ มีคำเยาะเย้ยในคำพูดของเธอแต่น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสุข เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาที่สดใสของเธอดูเหมือนจะมีดวงดาวอยู่ใต้แสงไฟ จู่ๆกู่ติงเหอก็ถูกโจมตีเขาหันหน้าหนีปล่อยให้แก้มของเขาร้อนขึ้น และหน้าแดงก็คืบคลานไปถึงหูอย่างเงียบๆ